น้องเจนิส เครื่องติดด่าไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ใครเขาจะเอามึงอยู่ฮะเวลามึงเมามึงก็ชอบแก้ผ้าเดินออกไปนอกบ้านมึงใช้อะไรคิดเนี่ยกูถามจริงฮะผู้ชายอย่างมึงต้องเจออย่างกูแล้วล่าสุดอะไรร้านคุณสีใช่ไหมพัทยาเนี่ยมึงรู้บ้างไหมว่าทีมงานมึงเนี่ยเขาไม่อยากไปกินกับมึงแล้วมึงสังเกตคนรอบข้างบ้างไหมไอ้เหี้ย
เนี่ยมันรู้เรื่องคุณสีได้ไงวะ
เหลวจัดเลยนะเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วเวลามึงมาสายมึงเลิกโทรหาพี่แจงได้แล้วค่ะชีวิตมึงคิดจะปรับนิสัยบ้างไหมฮะเนี่ยผู้หญิง3คนเนี่ยเขาพ่อแม่อุตส่าห์ให้มึงมาเลือกหนังหน้าอย่างมึงมีให้เลือกก็ดีแค่ไหนแล้วฮะพิจารณาตัวเองบ้างนิสัยก็ใช่ว่าจะดีหน้ามึงก็ไม่ดีโอ้โห
คัดเลยว่ะผมว่าได้
คัดอะไรมึงฟังค่ะมึงต้องฟังให้จบค่ะเวลาเมาเนี่ยชอบเพ้อชอบโพสคลิปเหี้ยอะไรคนอื่นเขาก็ดูไม่ดีมึงไม่เคยระวังเลยมึงนี่แม่งอย่าของแบรนด์เนมกลัวคนเขาไม่รู้หรอมึงรวยฮะ
ไม่ก็พี่
ถ่ายเหี้ยอะไรนั่น
ก็พี่บอกคัดไงครับ
ไม่คัดอะไรทั้งนั้นคัดเหี้ยอะไรไม่ใจเย็นทั้งนั้นค่ะมึงอะต้องฟังกู
พี่ไปถ่าย
คนรอบข้างเขามองมึงยังไงมึงรู้บ้างหรือเปล่า
อีกตอนนึงนะ
ไอ้แจ๊สยังไงมึงสำนึกบ้างไหมเนี่ยที่กูพูดเนี่ยมึงสำนึกหรือยังกูถามจริง ฮะ
ไอพี่ว่าแต่พอ
วันอาทิตย์นี้ 3:45 เครื่องด่าเตรียมทำงาน